ผมกำลังจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าคุณเป็นคนปักลัดไม่ต้องไปบริจาคให้มัสยิดที่ไม่ใช่ของท่านสู้เราใครสู้เรามันคนจนใครคนจนมันกำพร้าใครกำพร้ามันแม่ไม้ใครแม่ไม้มันเงินซะกาตปากลัดต้องอยู่ปากลัดกุรบานปากลัดต้องอยู่ปากลัดซอนี่มัซฮับอิหม่ามชาฟีอีนะรอฮิมะฮุลลอฮ์ดังนั้นผมบอกว่าผมอยู่ก้นซอยสะพานควายสู้เราปากซอยเชือดกุรบันไม่ต้องมาแจกผมนะถ้าคนตามทางยังไม่ได้อย่าถึงผมนะอาจารย์ต้องได้ก่อนไหมถ้าเจ็ดสองเชือดกุรบันผมไปอิหมัมแจกครบยังถ้าครบแล้วเหลือค่อยมาไม่ได้อิหมัมต้องได้ก่อนไม่ เราต้องไปปฏิวัติปฏิวัติและปฏิรูปใหม่ว่าวันนี้เราต้องเป็นคนให้วันนี้เราจะเป็นคนเอาแล้ววันนี้อย่าลืมคนในหมู่บ้าน ซอดากอที่ดีที่สุดบริจาคที่ดีที่สุดกับคนในบ้าน เริ่มที่ไหนเริ่มในครอบครัว ไม่ใช่บอกเรามีตังค์แต่เราบอกว่าเราอยากอายุยืนเราอยากสุขภาพดีมีบารักัตนบีบอกว่าไงซิลาตุรรอฮิม ทำบุญกับใครก็สู้ทำบุญกับเครือญาติไม่ได้ ทำบุญกับใครบริจาคที่ไหนก็สู้บริจาคในหมู่บ้านไม่ได้สร้างคนในหมู่บ้านก่อนอันนี้คือเรื่องของอะไรเรื่องของนะฟะกอแต่ที่นี่ก็คือมัสยิดก็มีตัง ส่งเสียเด็กเรียนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนั่นแหละสิ่งที่ถูก